สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆอาจารย์ทุกท่านครับ วันนี้จะพามาชม พระยอดขุนพลนะครับ รุ่นนี้เป็นเนื้อนวะนะครับ เป็นบล็อกนิยมนะครับบล็อกวงเดือนนะครับเพื่อนๆนะฮะ เนื้อนวะบล็อกวงเดือนนิยมสุดนะครับเพื่อนๆนะฮะ ครับ เนื้อผิวพรรณก็จะออก น้ำตาลดำๆเข้มๆแบบนี้นะครับเพื่อน นะครับเพื่อนๆ สังเกตดูเพื่อนๆนะพิมพ์ทรงต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับของแท้ๆนะครับ ต้องเข้มๆแบบนี้นะครับเข้มๆเนื้อหาเข้มๆข้นแบบนี้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าเป็นเนื้อนวะนะครับเพื่อนๆนะ ฮะ พิมพ์ต้อง ลึกๆคมๆแบบนี้นะฮะพิมพ์คมต้องลึกๆคมๆแบบนี้นะครับชัดๆแบบนี้นะเพื่อนๆเพื่อนๆสังเกตดู ตรงหมวกนะหมวกหรือเสิร์ช ตรงเสิร์ชทรงเสิร์ชนะ เขาเรียกทรงเสิร์ช เสิร์ชมันขนนกนะฮะเขาเรียกว่า พระเทิดขนพระเสิร์ชขนนกนะครับ หรือพระยอดขุนพลนะครับเพื่อนๆนะ ตรงเสิร์ชก็จะมี คมคม คมๆชัดๆแบบนี้ลึกๆฮะทรงเชิดนะครับ จะมีมงกุฎด้วยนะครับเพื่อนๆนะดูนะฮะ ตรงหน้าผากก็จะมี ติดมงกุฎ นะฮะมงกุฎด้วยครับสวมมงกุฎนะฮะ ตรงหน้าผากนะครับของท่านนะครับ เม็ดพระเนตรต้องคมๆชัดๆนะฮะเม็ดพระเนตรนะฮะต้องคมๆชัดๆแบบนี้นะครับ จมูกก็ โด่งๆนะไม่แตะนะฮะจมูกสวย ฮะนี่ฮะ พระพักก็จะ เข้มขึง ฮะพระพักก็จะเข้มขึงนะฮะ เป็นหน้าบาย่นฮะพระพักเข้มขึง นะ ฮะ พระยอดขุนพลทรงเครื่องนะครับนะทรงเครื่อง จะมีสร้อยสังวาลด้วยนะครับเพื่อนๆนะสร้อยสังวาลนะฮะ คมๆชัดๆลึกๆแบบนี้นะครับ ก็จะมีเส้นพระศอนะตะแคงดูฮะมีเส้นพระศอด้วยนะฮะข้างใน ฮะของเก๊ก็ถอดไม่ติดนะฮะเส้นพระศอนะครับคมๆชัดๆมีกำไลต้นแขนด้วยครับเพื่อน กำไลต้นแขนนะครับ กำไลต้นแขน ตรงกำไลพระกรนะ จะมีกำไรข้อมือนะกำไรข้อมือด้วยนะครับคมๆชัดๆมีกำไรข้อเท้าด้วยนะครับเพื่อนๆนะฮะคมๆฮะเนื้อหามวลสารนะเนื้อนวะต้องเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆเนื้อหามวลสารต้องเข้มข้นแบบนี้ฮะ เพื่อนๆดูนะฮะสังเกตนะฮะจะมีคราบสีผึ้งเขียว สีผึ้งเขียวนี่ก็จะ เข้าใจว่าหลวงปู่ทิมท่านเจิมให้นะครับเพราะว่า รุ่นนี้ก็หลวงปู่ทิมท่านปลุกเสกนะครับ ร่วมกับพระเกจิอาจารย์อีกหลายท่านนะครับ เพื่อนๆเข้าไปอ่านใน Google ได้เลยครับนะเข้าไปอ่านใน Google ได้นะครับ ก็จะมีหลวงปู่ทิมนะฮะปลุกเสกหลวงปู่ทาบ จังหวัดระยองนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยาหอมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชุมพี นะฮะหลวงปู่ทบวัดชนแดนนะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็มีหลวงพ่อกวยด้วยนะครับที่ปลุกเสกนะฮะพ่อกวยด้วยนะครับ แค่นี้ก็ เกินคุ้มแล้วครับเพื่อนๆฮะ พุทธคุณ ครบนะฮะเพราะว่ามีพระเกจิดังๆพวกร่วมปลุกเสกอีกเยอะมากมายเลยครับ ที่สำคัญองค์นี้ก็จะมีสีผึ้งหลวงปู่ทิมนะฮะหลวงปู่ทาบนะฮะเห็นไหม สีผึ้งเขียวยุคต้นนะฮะ เป็นสุดยอด เลิศทางเมตตามหาเสน่ห์นะเป็นสุดยอดเลิศทางเมตตามหาเสน่ห์นะ สีผึ้งของหลวงปู่ทิมหลวงปู่ทาบนะครับ พิเศษองค์นี้พิเศษนะเพื่อนๆฮะ นะองค์นี้พิเศษไม่มีราคากลางนะแบบเนี้ย ขาวสวยๆแบบนี้ไม่มีราคากลางนะครับเพื่อนนะ เพราะว่าหายากนะครับ เพื่อนๆมาดูด้านหลังนะครับเนี่ย ก็จะมีตอก เป็นโค้ดนะเขาเรียกว่าโค้ดนูนนะยันนูนนะเนี่ยโค้ดยันนูนนะฮะเห็นไหมตรงกลางจะเป็นยันนะ จะคมๆชัดๆแบบเนี้ย นะเพื่อนๆดูสังเกตนะครับนะพื้นผิวท่านก็จะ มีวงเดือนอยู่นะเพื่อนสังเกตตะแคงสายไฟดูนะฮะเดี๋ยวตะแคงสายไฟดูนี่ฮะเพื่อนๆฮะเนี่ย จะมีวงเดือนครับกลมๆแบบนี้เนี่ยวงเดือนครับเพื่อนๆเนี่ยรอบเลยครับวงเดือนรอบๆนะ อย่างนี้แท้เลยครับจ่ายตังค์ได้เลยครับเป็นบล็อกวงเดือนนิยมนะครับ ผิวท่านก็จะ มีเส้นรัศมีนะเพื่อนๆดูนะ เกิดจากการปั๊มก็มีเส้นเสี้ยนเส้นรัศมีเยอะมากเลยนะแผ่ออกตามข้างเหรียญฮะวิ่งออกข้างเหรียญฮะนี่ฮะตะแกรงสายไฟนะเนี่ย เยอะมากฮะเป็นเส้นเสี้ยน เกิดจากการปั๊มนะฮะเพื่อนฮะนะ กระแสเหรียญนะฮะเส้นเสี้ยน อย่างนี้แท้เลยครับ เก๊ถอดไม่ติดนะฮะเส้นเสี้ยนเล็กๆแบบนี้นะครับ ฮะ อย่างนี้สวยงามมากนะครับเพื่อนๆนะฮะ พุทธคุณครบครอบคลุมทุกด้านนะครับ แคล้วคลาดเมตตามหานิยมโชคลาภ มหาเสน่ห์โดยเฉพาะสีผึ้งหลวงปู่ทิมนะฮะ สุดยอดแห่งความเมตตามหาเสน่ห์นะครับ นะ ไม่ได้มีทุกองค์นะครับนะฮะอันนี้จะองค์พิเศษนะฮะที่หลวงปู่ทิมท่าน เจิมสีผึ้งให้นะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ ทักไลน์มาได้นะครับองค์นี้ฮะเปิดแบ่งปันให้นะครับ ครับ เพื่อนๆอย่าลืมกด ติดตามกดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนเป็นคนแรกๆนะครับเพื่อน ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ